โอเคครับวันนี้เรามาที่ พระธาตุขามแก่นนะครับ
ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ
ก็ขับรถมาจาก บึงทุ่งสร้างประมาณประมาณยี่สิบสามกิโลนะครับก็จะมาถึงที่พระธาตุขามแก่น ส่วนใครที่จะไปที่หมู่บ้านงูจงอางก็ต้องขับไปอีกประมาณสัก
ยี่สิบสองกิโล
ยี่สิบนะยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโลครับ
ใช่ก็จะถึงที่หมู่บ้านงูจงอางคือบ้านโคกสง่านะครับ
แต่
แต่ว่าเนี่ย
ธรรมชาติโดยรอบนะครับ
ผมอยากให้เราได้เห็นนะฮะ ช่วงนี้เดือนอะไร
อ่าช่วงนี้เดือนเดือนมีนามีนา
เดือนมีนา
ครับ
เห็นเห็นข้าวไหมฮะสวยมากเลยนะ เออเขาทำข้าวนาปรังนะครับข้าวนาปรัง
นาปัง จะมีทำข้าวสองปีละปีละสองครั้งนะครับ
อืม
ปีละสองครั้งก็จะเป็น อ่ามีนาปังกับนาปีนะครับ
ใช่
ข้าวนาปังจะแบบ ข้างระหว่างข้างทางนะครับ มันมันชวนชมนะครับชวนให้ชมให้น่าดูน่าชมครับ
คือ เออดูแล้วมันเย็นตาดีนะเพราะว่า
อ่าสีเขียวขจีนะครับ
คือเอาง่ายๆว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะแต่ว่า มันมีสีเขียวของข้าวด้วยนะผมว่า มันก็เป็น อีกแรงดึงดูดของผู้คนได้เหมือนกันนะนะครับในการมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เห็นไหมดูข้างทางเนี่ยสวย
อ่านะครับ ครับดูดูนะฮะดูข้างทางนะครับ
นะครับ อืม
มันจะมองไปมันสดชื่นสายตานะครับสีเขียวขจี นะครับ
ไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ พระธาตุขามแก่นนะครับตามคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นนะครับคือ พระธาตุขามแก่นนะครับเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเมฆสุเทพเหรียญทองโอลิมปิกโอเคครับเราไปที่พระธาตุขามแก่นกันนะครับ เอาละโอเคครับตอนนี้ผมมาถึงที่ พระธาตุขามแก่นแล้ว เดี๋ยวจะไปข้างในกัน แต่ว่าตอนนี้ขอ ขอดับกระหายคลายร้อนก่อน นะครับ ขอน้ำ สักแก้วหนึ่ง <laughs> เดินทางมาไกล เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะผมเห็นละพระธาตุขามแก่นนะครับข้างในนู้น นะแต่ว่า ด้วยความกระหายน้ำ ขอเดินมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน สั่งยังเนี่ย
ฟังได้แล้วครับ
อ๋อเหรอ อันนี้ผมผมอัดคลิปไปด้วยนะ ผมอัดคลิปไปด้วย เดินมาด้วยพูดไปด้วยมันก็คนเป็นบ้านนี่แหละ เอ๊ะไป ไปหมู่บ้านงูจงอางนี่ไกลไหมครับ ยี่สิบกิโลเส้นนี้เลยใช่ไหม อ๋อมีทางแยกอยู่นะ อ๋อมีป้ายบอกนะครับอ๋อโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวหลังจากหลังจากที่ผมถ่ายคลิปที่พระธาตุขามแก่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ หมู่บ้าน งูจงงูจงอางนะบ้านบ้านโคกสง่าหรือเปล่านะโคกสง่าใช่ไหมพี่นะโอเคครับแล้วเราจะไปที่บ้านโคกสง่าครับเป็นหมู่บ้านที่เขาเลี้ยงงูจงอางกันทั้งหมู่บ้านเลย ก็ขึ้นชื่อนะเกี่ยวกับเรื่องของการโชว์แบบเสียวๆนะ <laughs> เอาใครที่ไม่เคยเห็นงูจงอางตัวเป็นๆเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแต่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า คือไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจะเห็นเขาโชว์เขาแสดงไหมเพราะว่าแต่ว่าถ้าเป็นวันปกวันอะไรวันวันหยุดเนาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เขาอาจจะมีอาจจะมีการโชว์การแสดงเกี่ยวกับเอ่อการแสดง แบบเสียวๆให้เราได้ลุ้นด้วยนะครับแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจอย่างน้อยวันนี้ขอให้ไปเห็นหมู่บ้านก่อนขอให้ไปเห็นว่าเออมีงูจริงๆอ่ะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาต ทานน้ำแป๊บนึงแล้วก็เข้าไปที่ พระธาตุขามแก่นนะครับเราไปอธิษฐานด้วยกันนะครับ เอาละโอเคไป
ตรงนี้เขาล็อกค่ะ
เดี๋ยว เราจะเดินทางไปที่ พระธาตุขามแก่นข้างในนะครับ
ห้าบาท
ห้าบาท
อืม
ขายไม่ผิดนะห้าบาทนะ
ไม่ผิดค่ะ
ขอบคุณครับ
จ่ายสิบบาทก็ได้ไม่ว่ากันหรอก
เนาะ
<laughs> เออแต่โอเคนะถ้าห้าบาทนะถ้าเราไป
น้ำ
ของชุมชนหรือเปล่าครับหรือว่าไง นะ ถ้าเป็นชุมชนทำโอเคอยู่
ต่อนะ
อืม
ได้แล้ว
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ นะใครที่จะมาที่นี่ก็จะลืมครับมาแวะอุดหนุนด้วยชาพยอมนะ เขาบอกว่ามีราคาเดียวคุณจะสั่งราคาห้าสิบบาทไม่ได้นะคุณต้องสั่งยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปข้างในนะครับไปดูพระธาตุขามแก่นนะ ก็ อีกหนึ่งเขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะของชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับไป ได้มาแล้ว กาแฟพร้อมกับ บัดดี้คู่เดินทาง <laughs> นะครับไปข้างในกัน คนมาเที่ยวกันเยอะนะเพราะว่า มีทั้งนักเรียนมีทั้งนักศึกษาเมื่อคือไม่ต้องตกใจนะคือเขาขับรถผ่านมาที่นี่เนี่ย เพื่อความเป็นสิริมงคลนะเขาจะบีบแตรกันทุกคนเลย ไอเราเป็นคนแบบว่า เพิ่งมาครั้งแรก ด้วยที่ไม่รู้บางทีก็ตกใจอ่ะ เอ้เราก็ว่าเราขับรถดีอยู่ <laughs> มีคนบีบแตรไล่ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เขาบีบแตรไว้เพื่อเอ่อ เพื่อนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ <laughs> ก็ใครที่มาที่พระธาตุขามแก่นก็อย่าอย่าตกอกตกใจนะ พระธาตุขามแก่นเนี่ย ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านขามนะครับ ตำบลบ้านขาม ออกมาจาก ออกมาจากขอนแก่นยี่สิบกิโล เส้นเดียวกันกับที่จะไปที่ บ้านอะไรอ่ะบ้าน บ้านงูจงอางนะครับ ก็คงไม่ไกล มี มีเป็นน้ำตกเทียมด้วยนะ นะฮะเห็นไหมครับ เขาเขียนว่า วัดเจติยภูมินะครับวัดเจติยภูมิพระธาตุขามแก่นนะครับพระธาตุขามแก่นเอาละ ครับไปข้างในกัน นะครับ อืม โอ้ยมาเห็นแล้ว อืม อันนี้เป็น พุทธอุทยาน ภูมิภาคแก่นขามนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ เป็นต้นมะขามนะน่าจะเป็นต้นมะขามนะแก่นขามนะครับ เข้ามาข้างใน จะเป็นน้ำ น้ำตกเทียมนะครับ น้ำตกเทียมเป็นพุทธอุทยานภูมิภาคแก่นขาม วัดพระธาตุขามแก่นนะครับ เขาเข้าด้านไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าเข้าด้านไหนนะครับ อ๋ออันนี้ มูล มูลนิธิสวประเสริฐนะ อ่ะ น่าจะอยู่ด้านในนะ โอ้สวยมากเลย สวยมากเลยนะหมออ้วน เออ หินเทียม หินเทียม อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เอาก่อนที่จะเข้าไปที่พระธาตุนะครับ ก็มาดูที่นี่ก่อนเลย อันนี้ ใครมาก็ อธิษฐานพร้อมกันนะครับใครที่ดูคลิปอยู่นะครับ พุทธ พระพุทธบรมมหาจักรพรรดิ สัพพมงคลศรีขามแก่นนะครับ ก็ มาก็อย่าลืมมานมัสการกันนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวท่านก็อธิษฐานพร้อมผมเลยก็ได้นะนะครับ ก็ นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอเป็นสิริมงคลก่อนนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นพระพุทธบรมมหาจักรพรรดิสัพพมงคลศรีขามแก่นนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็น หนึ่งในภพชาติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ อยู่ในคาบของพระมหาจักรพรรดินะครับ ทุอาละโอเคเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปที่พระธาตุขามแก่นข้างในนะครับ อ๋อ เดินเข้าตรงนี้ได้มามา เดินเข้าตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าสำคัญเลยเขา ขอความกรุณาสำหรับคนที่มาที่ สถานที่นะครับก็ ก่อนที่เราจะเข้าไปก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตไป นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นลานธรรมเจดีย์พระอรหันต์ทั้งเก้า นะที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะของชาวจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับเข้ามานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ เราไปเดินเข้าข้างหน้าดีกว่านะ เราไปเดินเข้าข้างหน้ากันนะครับ อ๋ออันนี้มองมาไกลๆตอนแรกนึกว่าอะไร เป็นคล้ายๆรูปพญานาคนะครับ รูปพญานาค เรามาถึงแล้วนะที่ พระธาตุขามแก่นนะครับ เอาละงั้นเดี๋ยว ผมขออนุญาตพาพวกเรานะครับเดิน เข้าไปข้างในนะแล้วไปนมัสการ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปทางนู้นดีกว่าเนาะ ทางนู้นจะมีทางเข้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจเขาเปิดอยู่เขาเปิดอยู่ เนี่ยนะฮะเห็นไหม เขาเขียนว่าพระธาตุขามแก่นนะครับ สวยมากเลย อืม นี่นะครับ อันนี้คือ พระธาตุขามแก่นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ เราไปนมัสการพระธาตุขามแก่นด้วยกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต วางกล้องแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ ขออนุญาตไหว้พระนะครับเป็นพระธาตุนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะจะร่วม อธิษฐานร่วมกันเลยก็ได้นะครับ นะครับที่ เห็นไหมครับนั่นนี่ก็มีคำอธิษฐานคำนมัสการพระธาตุขามแก่นอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะ ครับก็อธิษฐานร่วมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขออนุญาตเดินออกมาข้างนอกนะครับเพื่อมาชมบรรยากาศรอบๆพระธาตุขามแก่นนะครับ วันนี้ดีหน่อยที่เรามาในช่วงของ บ่ายๆวันนี้นะครับคือคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลย ที่เราได้มานมัสการ พระธาตุขามแก่นนะครับในวันนี้นะครับ คือ ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ เขานำพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมาไว้ที่พระธาตุขามแก่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านเดินรอบๆนะดูรอบๆไปว่า รอบๆพระธาตุขามแก่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี้ แต่ว่าเขากำลังจะ บูรณะนะบูรณะซ่อมแซม เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ พุทธอุทยานพระพุทธเจ้าน้อยและพระอรหันต์ที่กง นะครับนี้เขากำลังเขากำลัง ปรับปรุงซ่อมแซมนะก็คาดว่า น่าจะอีกไม่นานก็คงจะเสร็จนะครับ ผมเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ย ผมเห็นสถาปัตยกรรมหนึ่งนะคล้ายๆกับที่ ประเทศลาวนะเห็นไหมฮะ ผมว่ามี มีลายฉลุด้วยนะมีลายฉลุด้วย ก็ดูแล้วมัน มันเหมือนกับสถาปัตยกรรมของลาวเขา นะครับคล้ายๆนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็น เอ่อพัทธสีมาแบบเก่านะแต่เก่ามากเลยนะ เออ นี่ดูเลยครับ เก่ามากเลยนะครับ ก็ ดูด้วยกันนะแล้วก็ใครจะร่วมอธิษฐานก็เชิญได้นะครับไม่ว่ากัน นะครับ นี่อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังของ พระธาตุขามแก่นนะครับ พาพวกเราเดินมาดูใกล้ๆแล้วก็เห็นไหมมีต้นโพขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนเขามานั่งสมาธิด้วยนะบางส่วนก็มานั่ง สวดมนต์นะครับริมฝั่งนู้นนะ แต่ว่าผมก็ไม่ ไม่เดินเข้าไปทางนั้นหรอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับในการเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้ สวยมากเลยนะครับ นะครับพวกเราไปดูรอบๆนะ ที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละโอเคนะเราก็คงจะ ได้ดูสภาพแวดล้อมแล้วก็ได้นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พระธาตุขามแก่นด้วยกันแล้วนะครับ สำหรับการมาที่ขอนแก่นในครั้งนี้นี่ มีทุกที่นะมี มีที่น่าสนใจหลายที่เลยนะครับ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ รวมไปถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมคงต้องขอจบคลิปการมาที่พระธาตุขามแก่น ในวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าก็ยังไม่แน่ใจว่า จะไปที่ไหนบ้างนะครับแต่ว่ายังมีที่หนึ่ง ก็ห่างจากนี้ไปน่าจะประมาณสิบ สิบกิโลนิดๆนะครับ จะไปที่ หมู่บ้านอยู่ดงอาง หรือว่าบ้านโคกสง่านะครับ ซึ่งใครมาที่จังหวัดขอนแก่นให้ไปที่นี่ถือว่า มาไม่ถึงด้วยนะ <laughs> ครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องขอหยุดคลิปการมาที่ พระบรมธาตุขามแก่นนะครับที่พระธาตุขามแก่นไว้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อละนะ ยังไม่แน่ใจว่าจะเดินทางอีกไกลไหม <laughs> แต่ที่ดูก็ไม่น่าจะไกล นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าไปเจอกันที่ อ่าน่าจะเป็น บ้านโคกสง่านะ โอเคครับผม